เป็นวัดราชสังกัดมหานิกาย ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน โดยมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นราชธานีแล้ว พร้อมๆกับการมีตำบลท่าไม้ ภายในโบสถ์มหาอุด จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อมหาอุด พระประธานเก่าแก่ที่มีอายุประมาณ 400 ปี ขอพรได้ทุกเรื่อง ศาลาและบ่อน้ำนี้ ดูแล้วคล้ายๆกับวังของพระเจ้าแผ่นดินจีนในสมัยก่อน จึงเป็นที่มาของชื่อคุ้มฮ่องเต้ในปัจจุบัน สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวไม่ยากกับหนองไซสองจะพาทุกท่านไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนางสาว เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร การเดินทางจากเดอะมอลล์บางแคใช้เวลาประมาณ 40 นาที หรือประมาณ 18 กิโลเมตร ใช้ทางหลวงหมายเลข 4 ถนนเพชรเกษม ขาออกมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครปฐมเลี้ยวทางซ้ายเขาอ้อมน้อย หรือทางหลวงหมายเลข 3091 ไปราว 5 กิโลเมตร จะถึงทางแยกเข้าวัดทางขวามือ หาใน Google Map ได้เลยครับ สวัสดีครับ เที่ยวไม่ยากกับหนองใสสองนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดนางสาวนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมจุดไฮไลท์สำคัญอื่นๆภายในวัดนะครับ เรามาชมประวัติความเป็นมาแล้วก็ทราบที่มาที่ไปของวัดนางสาวกันก่อนนะครับ เชิญชมเลยครับ วัดนางสาว วัดสวยแห่งนี้ เป็นวัดราช สังกัดมหานิกาย ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ในบ้านตลาดท้องคุ้ง ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเมื่อก่อนนั้นจะเป็นแค่วัดร้าง โดยมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นราชธานีแล้ว พร้อมๆกับการมีตำบลท่าไม้ และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดว่า ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ได้เกิดสงครามระหว่างกรุงศรีอยุธยากับพม่า กองทัพพม่านั้น มีกองกำลังของทหารพม่ามาตั้งทัพบริเวณนี้ จนทำให้ชาวบ้านที่นี่ที่เหลือแต่สตรีเด็กและคนชรา ต้องหนีภัยสงครามเข้ามาหลบซ่อนกันอยู่ที่ภายในโบสถ์มหาอุดของวัด และมีสองสาวพี่น้อง รวมกันตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าองค์พระพุทธในโบสถ์มหาอุด ว่าถ้าปลอดภัยจากกองกำลังทหารพม่าจะสร้างวัดถวาย เลยทำให้ทุกคนปลอดภัยทั้งหมดนั่นเอง และต่อมา คนพี่สร้างวัดถวายชื่อว่าวัดกกเตย ส่วนคนน้องบูรณะวัดร้างและใช้ชื่อว่า วัดพรหมจารีราม โดยชาวบ้านในย่านนี้เรียกว่าวัดน้องสาว จากนั้นก็เพี้ยนมาเป็นคำว่าวัดนางสาวนั่นเอง ส่วนของวัดกกเตยนั้น ไม่มีอยู่แล้ว สันนิษฐานว่าน่าจะพังทลายลงแม่น้ำท่าจีนหายไปแล้วครับ จุดแรก เราจะไปไหว้หลวงพ่อดำ และหลวงพ่อป่าเลไลกันก่อนครับ เมื่อเดินทางมาถึงวัดนางสาว ถ้าขับรถเข้าไปทางริมแม่น้ำจอดรถปุ๊บก็จะเห็นอาคารศาลาใหญ่โต และมีมณฑปสองข้างของศาลาการประเรียน ที่มีบันไดพญานาคอยู่ทางขึ้นด้านหน้าครับ มณฑปทางขวามือ เป็นวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อดำส่วนมณฑปทางซ้ายมือ เป็นวิหารประดิษฐานหลวงพ่อป่าเลไล ซึ่งทั้งสองมณฑปทางขึ้นด้านหน้าจะมียักษ์ทวารบาล ยืนอยู่ตรงเชิงบันไดทางขึ้น และทั้งสามมณฑปหันหน้าไปทางแม่น้ำท่าจีนครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ลานจอดรถนะครับภายในวัดนางสาวนะครับ โอเคด้านหลังผมนะครับตอนนี้นะครับก็คือแม่น้ำท่าจีน นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับข้างหลังนะครับก็คือมณฑปวิหารนะครับตรงกลางนี้นะครับก็คือศาลาการประเรียนนะครับฝั่งนี้นะครับก็คือ วิหารหลวงพ่อดำนะครับ ฝั่งถัดไปทางด้านนี้นะครับก็คือ วิหารนะครับ หลวงพ่อป่าเลไล นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะพระข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้ามณฑปวิหารนะครับตอนนี้เนี่ยตรงกลางนี้ก็คือ ศาลาการประเรียนนะครับสังเกตดูได้นะครับจะมีรูปปั้น ทางเดินพญานาคอยู่ด้านหน้านะครับ ทางนี้นะครับก็คือ วิหาร หลวงพ่อป่าเลไลนะครับ ศาลาการประเรียนนะครับ ส่วนทางด้านนู้นนะครับที่เห็นไกลๆนั่นก็คือวิหารหลวงพ่อดำนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด้านหน้าศาลาการประเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีจุดสังเกตก็คือจะมีบันไดพญานาคอยู่ทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าศาลาการประเรียนเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ วิหารหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุเกือบ100 ปี เป็นที่นับถือและสักการะของประชาชนทั่วไปทั้งจังหวัดสมุทรสาครเองและจังหวัดใกล้เคียง ตามที่เขาเล่ากันว่า เมื่อก่อน มีเจ้าอาวาสท่านหนึ่งจะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่แทนอุโบสถมหาอุดเก่าแก่ที่อยู่ริมแม่น้ำก็ได้หล่อพระประธานไว้ก่อน แต่ก็ไม่ได้สร้างพระอุโบสถใหม่สักที จนผ่านมาหลายรุ่นของเจ้าอาวาสหลวงพ่อดำจะถูกตั้งไว้กลางแดดโดนแดดโดนฝนจนผิวขององค์ท่านเป็นสีดำชาวบ้านจึงเรียกหลวงพ่อดำกันจนมาถึงปัจจุบันนี้ วิหารหลวงพ่อป่าเลไล หลวงพ่อป่าเลไล เป็นพระพุทธรูปปางอริยบทประทับบัลลังก์ หย่อนพระบาททั้งสองข้างลงพื้น แขนทั้งสองข้างวางบนเข่า หงายพระหัตถ์ขวา เป็นอริยบทรับหม้อน้ำจากป่าเลไล พระหัตถ์ซ้ายคว่ำลง แสดงกริยารับรวงผึ้งจากลิง เป็นสถานที่ที่ประชาชนมาสักการะในแต่ละวันจำนวนมาก ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปโบสถ์มหาอุดนะครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยประดิษฐานหลวงพ่อมหาอุดนะครับ ซึ่งมีอายุกว่า 400 ปีนะครับ จะเป็นยังไงโบสถ์จะสวยงามแค่ไหนนะครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ในสมัยอยุธยาตอนปลายเลยนะครับ ไปครับ ไปดูกันครับ จุดที่ 2 เราจะไปไหว้หลวงพ่อมหาอุดที่โบสถ์มหาอุด มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนขนาดเล็กรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีทางเข้าออกทางเดียวไม่มีหน้าต่าง ฐานโค้งเป็นแบบเรือสำเภา หลังคามุงกระเบื้องดินเผาแบบเก่า ขื่อข้างบนใช้ไม้ซุงทั้งต้น ภายในโบสถ์มหาอุด จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อมหาอุด พระประธานเก่าแก่ที่มีอายุประมาณ 400 ปี ขอพรได้ทุกเรื่อง เช่นเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้มีโชคลาภ ร่ำรวยเงินทองครับ บริเวณผนังภายในโดยรอบ งดงามด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังลงรักปิดทองภาพพุทธประวัติที่มีความอ่อนช้อยและงดงามมาก ให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปยังกรุงศรีอยุธยาโบราณ มีมนต์ขลังมากๆเลยครับ บริเวณผนังภายนอกโบสถ์สวยงามด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังลายปูนปั้นนูนต่ำพุทธประวัติที่มีสีสันงดงาม มีเสมาคู่เป็นหินทรายขนาดเล็กอยู่รอบๆโบสถ์จำนวน 8 จุดด้วยกัน โบสถ์มหาอุด ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของวัด เพราะคนสมัยก่อนมีความเชื่อว่า เป็นสถานที่รวมพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระสงฆ์สมัยก่อนจะใช้โบสถ์มหาอุด เป็นสถานที่ในการปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ปลุกเสกพระเครื่องต่างๆ ปัจจุบัน พระอุโบสถมหาอุดนี้ คงเหลืออยู่น้อยมากในประเทศไทย อาจเหลืออยู่เพียงแค่ 3-4 แห่งเท่านั้น ถือได้ว่าเป็นศาสนโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ซึ่งเป็นลักษณะศิลปกรรมที่นิยมสร้าง ในสมัยอยุธยาตอนปลาย จุดที่ 3 ภายในวัดยังมีวังมัจฉา เนื่องจากวัดอยู่ติดแม่น้ำท่าจีน สามารถให้อาหารปลาที่ท่าน้ำหน้าวัดได้เลยครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของการมาที่วัดนางสาวนี้นะครับก็คือการมาทำทานนะครับโดยการให้อาหารปลานะครับที่วังมัจฉานะครับอยู่ตรงด้านหน้านะครับของวัด นางสาวนะครับอยู่ตรงบริเวณแม่น้ำท่าจีนนะครับ อย่าลืมนะครับมาแล้วอย่าลืมต้องมาให้ทำทานนะครับมาให้อาหารปลาที่นี่ด้วยนะครับ นอกจากนี้ ภายในวัดนางสาว ยังมีจุดที่เป็นไฮไลท์อื่นๆอีกครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คุ้มฮ่องเต้นะครับ ภายในวัดนางสาวนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ
คุ้มฮ่องเต้ เดิมทีพื้นที่ตรงคุ้มฮ่องเต้ เป็นบ่อดินธรรมดาที่ทางวัดได้ขุดเพื่อไว้เป็นสระน้ำของทางวัด และมีศาลากลางน้ำตามความเชื่อเดิมที่ว่า ถ้ามีบ่อน้ำกลางวัด จะทำให้เกิดความร่มรื่น ร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งในสมัยนั้นก็ได้มีการเลี้ยงปลาสวายที่บ่อนั้นด้วย เมื่อเวลาผ่านไป ทางวัดเห็นว่า บ่อและศาลากลางน้ำนี้ไม่สวยงามเท่าที่ควร จึงได้สร้างทางเดินมากั้นรอบบ่อ ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมงดงามแบบชาวจีน มีทั้งลวดลายสัตว์ในความเชื่อของชาวจีน เช่น มังกร สิงโต เป็นต้น จึงทำให้ศาลาและบ่อน้ำนี้ ดูแล้วคล้ายๆกับวังของพระเจ้าแผ่นดินจีนในสมัยก่อน จึงเป็นที่มาของชื่อ คุ้มฮ่องเต้ในปัจจุบัน
ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กุฏิที่เป็นที่พักของสงฆ์นะครับ ภายในวัดนางสาวนะครับกุฏินี้เนี่ย สร้างจากไม้นะครับยังไงก็ใครมานะครับลองแวะมาดูนะครับ มาดูแล้วก็จะมีที่สักการะบูชาพระด้วยนะครับ ที่อยู่ด้านบนของ กุฏิที่พักของสงฆ์นะครับ
กุฏิสงฆ์ที่สวยงาม ภายในยังมีพระพุทธรูปให้สักการะบูชา และเราสามารถถวายจตุปัจจัยต่างๆแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาที่วัดได้อีกด้วย
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่คุ้มนางพญานะครับ ที่วัดนางสาวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับว่าข้างในเขามีอะไรบ้างนะครับ ไปเลยครับ
คุ้มนางพญา ที่เป็นอาคารทรงไทยและจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในสมัยอดีต ตอนเราไปปิดบูรณะครับเสียดายจัง
เขาปิดปรับปรุงนะครับ วันนี้ที่คุ้มนางพญานะครับ ภายในบริเวณของวัดนางสาวนะครับ
ที่วัดนางสาวแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นอีกวัดใกล้กรุงเทพ ที่ทรงคุณค่าอย่างมากจริงๆครับ เป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปกับ เที่ยวไม่ยากกับnongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ